ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ จะเป็นการวิ่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่งผมจะวิ่งจากจังหวัดเชียงใหม่ไปอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวยังไงไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะครับ ผมจะเริ่ม วิ่งจากตรงนี้ไปนะครับ
Sorry ass D J.
เส้นทางนี้ค่อนข้าง มืดพอสมควรนะครับ ไม่มีไฟ เสาไฟข้างทางเลยครับ อีก เก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ อากาศค่อนข้างเย็นสบาย เคาะสนสองไปเบาๆเรื่อยๆนะครับ ระยะทางยังเหลืออีก เก้าสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ สิบกิโลเมตรแล้วครับ ตรงข้ามฝั่งนั้นมี หมานอนอยู่สามตัวนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมี ปฏิกิริยายังไงครับ เมื่อผมวิ่งเข้าไปใกล้ นั่นแหละครับ ถนนสายนี้หมาเยอะจริงๆครับ ครับตอนนี้ นอกจาก แสงไฟจากเฮดแลมป์ที่ผมใส่แล้ว ไม่มีแสงอื่นใดอีกเลยนะครับ แถวนี้มืดสนิทเลยนะครับ ตอนนี้วิ่งมาได้ยี่สิบกิโลเมตรนะครับ ทางก็ มืดสนิทเลยครับ ตอนนี้อยู่ ระหว่างทาง ขึ้นเนินดอยนะครับสองข้างทางก็ เป็นป่านะครับ ไม่มีแสงไฟอะไรเลย เขตสภ.ป่าแปะครับ ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับตอนนี้ ค่อนข้าง มี เมฆปกคลุมเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเจอแดดหรือฝน หรือ จะเป็นเหมือน ทุกๆ อี พี ที่ผ่านมาหรือไม่ รอติดตามชมกันได้นะครับ ครับนี่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เนิน เอาเรื่องพอสมควรนะครับ ยังไม่ถึง ครึ่งของครึ่งทางเลยครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่กิโลเมตรกว่าๆนะครับ ยังเหลือระยะทางอีก โอ้ยาวไกลเลยครับ ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ เหมือนจะมีละอองฝน โปรยปลายเล็กๆนะครับ ไปหกสิบเก้ากิโลครับ ก็ยังดีนะครับที่มี เนินพอให้ จอกลงได้บ้าง เมื่อกี้นี้ ค่อนข้างจะเดิน เยอะพอสมควรเลยครับ ทางขึ้นเนิน ชันแบบยาวๆครับ ข้างล่างนี้เป็นหมู่บ้านป่าแปะนะครับ ผมก็ มาตามถนนสายหลักก็จะเป็นทาง ขึ้นเนิน วนๆสลับลงเนินบ้างขึ้นเนินบ้างแต่โค้งจะเยอะครับ ตามสมญานามของถนนเส้นนี้อยู่แล้วนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบสอง โค้งเชียงใหม่ปายครับ แสงแดดเริ่ม มาข้างหลังแล้วนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สามสิบห้ากิโลเมตรครับ ระยะนี้ อาจจะเป็น ปีศาจ สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ระยะปีศาจของผมจะอยู่ที่ โลที่เจ็ดสิบนะครับ ซึ่ง โลที่สามสิบห้า ยัง จิบๆนะครับ สี่สิบสองกิโลครับ ครบระยะฟูล ตอนนี้วิ่งมาได้ สี่สิบสี่กิโลเมตรแล้วครับ เดี๋ยวจะแวะ เติมน้ำเติมเสบียง ที่นี่ก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปแบบยาวๆนะครับ หลังจากที่ กินมื้อเช้าแล้ว ก็จะมีอาการจุกๆหน่อยนะครับ ก็ ค่อยๆจ็อกไป เดินไป นู่นข้างบนนู่นนะครับ เป็น ถนนจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นอีกทีเราต้องวิ่ง ไปทางนี้แล้วก็อ้อม แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดขึ้น แล้วก็จะไปเห็น จะขึ้นไปบนถนนที่เห็นตรงนี้นะครับ โค้งเป็นตัว เอส ยาวมากครับ นี่ครับผมวิ่งขึ้นมาจากตรงนั้นครับ เราจะขึ้นไปเรื่อยๆครับเป็นตัว เอส ขึ้นไปข้างบนโน่นครับ โค้งหักศอกครับข้างหลัง นั่นแหละครับถนนข้างบน ที่เราจะต้อง อ้อมไปตรงนู้นแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนู้นนะ ความจริงตรงนี้มีบันไดขึ้นไปทะลุข้างบนนะครับ เป็นทางลัด แต่ผมไม่ไปครับ เพราะถ้าขึ้นบันได ระยะทางจะหายครับ แดดเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ โค้งส่วนใหญ่ก็ จะเป็นโค้งแบบที่เห็นนี่แหละครับนี่แหละครับ โค้งรูป ตัว S รูปตัว U นี่แหละครับ ถนนที่ผมวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมา วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปวนนู่นครับ ก็อ้อมขึ้นมา เพื่อมาเจอถนนเส้นข้างบนนี้นะครับ ซึ่งตรง จุดนี้จะเป็น จุดที่เรียกว่า โค้งวิวงามนะครับเป็นจุด เหมือนจะเป็นจุด ที่ชมวิวได้แต่ไม่มีที่จอดรถนะครับ อยู่ข้างทาง อยู่กมที่สี่สิบเก้านะครับ ดอกบัวตองเริ่มบานแล้วนะครับ นะครับ สอง ข้างทางก็จะเป็น ดอกบัวตองทั้งนั้นเลยครับ แต่ ช่วงนี้ยังบานไม่เต็มที่นะครับ ช่วงฤดูที่ ดอกบัวตองบานเต็มที่ก็คือช่วง ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ เห็น วิวไกลๆแล้วครับ ช่วงต้นเดือน ดอกบัวตองก็จะบานประมาณนี้นะครับบานเล็กน้อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกตูมๆอยู่นะครับ ตอนนี้ระยะทาง ห้าสิบกิโลเมตรครับ ครึ่งทางแล้วครับ เอาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งดิวิ่ง นี่นะครับฝูงควายนะครับ นี่นะครับฝูงควายนะครับ มองหน้าไหม ไปอีกสี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำเติมเสบียงก่อนนะครับ เพราะหลังจากนี้จะขึ้น เริ่มขึ้นดอยยาวเลยนะครับ ครับตอนนี้ เตรียม เติมน้ำเตรียมเสบียงเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมคุยกันต่อ สภาพแดดมาแบบจัดเต็มอีกแล้วนะครับ ผมทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับ จากนี้ ผมจะไม่คาดหวังว่า ถ้าผม ซ้อมระยะ ไกลๆอีกเมื่อไหร่ ก็ต้องทำใจว่าต้อง ซ้อมแดดแบบนี้แหละครับ เอาให้ชินกันไปข้างหนึ่งเลยครับ ที่นี่จุดชมวิวรักจัง กมที่ห้าสิบแปดนะครับ หกสิบกิโลเมตรครับ บรรยากาศโดยรวมของวันนี้ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆครึ้มๆนะครับ แต่ไม่มีฝนตกลงมา ถือว่า บรรยากาศดีใช้ได้เลยนะครับ เหมาะแก่การ เดินยับยับแบบนี้ครับ เนิน ยาวมาก เอาละครับเริ่มเป็นมุม มุมลง เริ่มเป็น ทางลงเขา บ้างแล้วครับ หลังจากขึ้นเขามาต่อเนื่องเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ตอนนี้เริ่มเป็น ขาลงบ้างแล้วนะครับ เข้าสู่ เขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ เข้าเขต แม่ฮ่องสอนมาปุ๊บ ก็เจอ ก็โดนต้อนรับด้วย เนินโหดๆเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ โอ้ดูเนินนะครับ โคตรเขียวเป็นงูเลื้อยเลยครับ แถมขึ้นเนินด้วย ครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ด่านตรวจ ห้วยยะนะครับ ซึ่งเป็นด่านก่อนที่จะลงไปสู่อำเภอปายนะครับ เติมน้ำเติมเสบียงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะได้วิ่งลงไปต่อนะครับ เมื่อกี้กินมาม่า กินขนมนิดหน่อยครับ เอาสจุกเลย ตอนนี้ก็ จ็อกสลับเดิน เพื่อให้ ให้ของที่กินเมื่อกี้ได้ได้ย่อยหน่อยนะครับ แดดมาแล้วครับ เจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรครับ เหลืออีกยี่สิบเก้ากิโลเมตร จะถึงปายนะครับ เมื่อกี้มาจากถนนตรงโน้นนะครับ อำเภอปายอีกยี่สิบกิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้มีคนจอดถามผมด้วยนะครับ โอ้สุดยอดเลย บนไว้เหรอ ผมบอกว่าเปล่าครับ ผมซ้อมวิ่งเฉยๆ แกคงจะอึ้งว่าโอ้โห แล้วถามผมว่าวิ่งมาจากไหนผมบอกว่า วิ่งมาจาก แม่แตงครับ แม่แตงเชียงใหม่ ถ้ามาถึงปายก็ หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ โค้งหักศอกนะครับ โค้งตัวอยู่ ด่านตรวจก่อนเข้าทาง ก่อนเข้าอำเภอปายนะครับ สามแยกไปอำเภอกัลยาณิวัฒนา ตอนนี้ ตอนนี้เข้าเขตอำเภอปายแล้วนะครับ เหลืออีก ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ จะครบหนึ่งร้อยโล แดด อย่างที่เห็นเลยครับ อย่างร้อนๆเลยครับ ทางประวัติศาสตร์ท่าปายนะครับ เนินตรงปลายแคนยอนนี่ ชันเอาเรื่องเลยนะครับ เป็นช่วงสิบกิโลเมตรสุดท้าย เก้าสิบกิโลเมตรครับ สิบกิโลเมตรสุดท้ายครับ ตอนนี้ตะวันตกดินแล้วนะครับ มัว ถ่ายรูปเพลินถ่ายคลิปเพลินไปหน่อยครับ เหลืออีก เจ็ดกิโลเมตรครับ สถานีตำรวจภูธรปายครับ โอเคครับตอนนี้ครบหนึ่งร้อยกิโลเมตรแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนคนเดินปายนะครับ ตอนนี้ อยู่ใจกลาง ตัวอำเภอปายนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ